ผมจะเปิดเนาะนี่แหละฮะคริสต์มาสและอบต.บ่อแก้วเนาะ ไปกับเด็กๆนี่เด็ก น้องยูโกะก็มา น้องมะนาวก็มา ที่กันจะร้องกัน งั้นน้องกอกะ นี่แหละฮะคริสต์มาสและอบต.จับพัดดูไว้เนาะ เนอะรู้จอดรักละเนาะที่นี่ เอ็นนเปเจ เอ็นนเอ็นเลย เอ็นนเปเจเลย ลื เอ็นนเปเจ เอาเมีย ทำไมเนาะ ครับผมขอครับ นี่เจ้าหน้าที่ คู่บ่าว คู่บ่าวเฒ่า แต่ตัวมอกแต่มอกว่า อะไรที่คู่บ่าวเนี่ยก็ ไป
ลูกเครื่องจะเล่นปะเนาะ
นี่ครับดูบรรยากาศโอ้บรรยากาศรักแล้วเนาะ เรารับไปยัง เลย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 กูบอกกูบอกเลย
อู้ก่อนเลยนะ จะอู้ก่อน นะเชิญชวนนะครับ อันนี้ผมจะอู้โปรแกรมให้หน่อย โปรแกรม น้องๆ
รักลาเนาะนี่เนาะ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนครับเนาะ วันนี้เรามาแอ่วมาเที่ยวกับครอบครัว มาเข้าแถวแล้วเนาะ มาเข้าแถวเนี่ย
และจากงานเปิดแล้วต่อไปที่ไหน
นี่ดูบรรยากาศครับ
โรงเรียนบ้านแม่ยางห้าเทียมสวยนะครับ นะงั้นช่วงที่ร้านอาหารก็เตรียมตัวพร้อมนะและจากเงินแม่ยางห้าแล้วก็ต่อด้วย
คูปอคูปอ
อาจารย์ที่มาจากแม่แจน
คูปอ
เออแล้วก็ละนะก่อนแล้วนี่
เลิกครับพ่อเล็ก
แต่ว่าอู้แปล
ผมมือกันนะผมมือพ่อกว่า
ผมมือ
ผมมือเลย
เสียงแกนี่จาก
แล้วก็มาแอนนอน
นะครับ เอาละครับหลังจาก
เนี่ยพี่นะบุคคลพอ เสาเสร็จเลย
การแสดงของพระคริสต์ธรรมซิโลอามเจ้า
พระคริสต์ธรรมซิโลอาม
มาไก่นะเจ้า
มาไก่
มาออกมาจากในเมืองเลย
ในเมืองนะแต่ไก่สุดบางคนนี่นะรู้สึกว่าพอหน้าตานี่คือเหมือนจะในเมืองนะเพราะบางคนอยู่ในเขตชายแดนนะโดยเฉพาะจันเบนนะอ๋อขอโทษนะ อาจารย์เบนได้นำทีมงาน
ครับขอบครับ
นักศึกษาจาก
เจ้า
พระคริสตธรรม
ยินดีต้อนรับ
ซีโลอัมนะครับหลังจากซีโลอัมแล้วก็เป็นการ
แสดงของกลุ่มสตรีเจ้า
สตรีพร้อมเนอร์นะแล้วผมจะย้ำเป็นช่วงๆนะ
โอ้ดูมาได้บ้าดอก
เสร็จช่วงแรกนะ เสร็จเรียบร้อยเมื่อสตรีเรียบร้อยก็เป็นประสาน
คันจะเหรอ กูปอ
เพลงประสานเสียง
นี่ใจก็
เดี๋ยวจะคนยังคนละนายเนี่ย
ของ นะ พระคริสตธรรมซีโลอัมนะ
นี่ละแต่กันนี่ละ
นี่ดีวะ
นี่ก็ละ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
สวัสดีครับครูสวัสดีครับ
ส่วนตัว
สุขสันต์วันคริสต์มาสครับนี
ค่ะค่ะสุขสัน่ต์วันคริสต์มาสค่ะ
มา
ครับ
ร่วมในงานคริสต์มาสแห่งความสุขของเราวันนี้นะคะ
โอ้สระดับลือ
ก็
แม่ยอชเกลาเคียวแผลแล้วเก
จะชมกันนะ นี่เนี่ย
เกียรติแล้วก็ให้ความสำคัญ
ล่านี่ใหญ่ๆมั้งเหรอครับสระ
นะคะแล้วก็ขอบคุณ
มุสเปอร์ก็ดีก็กา
ที่
เที่ยวแผลเนาะเที่ยวแผลแล้ว
จากแม่ยอมด้วยนะคะที่นำขนมมาให้พวกเรานะคะขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรค่ะ
ครับ สระสมาก็ดีก็กานี่แต่ลือตับโอ้ไม่เมื่อคือพีชีสปีและคริสต์มาสก็ดีก็กา
ขอต้อนรับพี่น้องนะต้องหวานหวานนะ
เฮ้ภาษาเลยบอกแกคีเนาะภาษาเลยบอกแกคีก็กา
ขอต้อนรับพี่น้อง ที่บ่อแก้วของเราทุกคนนะ ที่มาร่วมงานแห่งนี้นะตะกี้อูนั่นแหละครับใครที่มาถึงเรียบร้อยแล้วก็เชิญทางซุ้มตั้งหน้านะครับ
สวัสดีครับสระ
ไปฮับคูปองนะครับอาหาร
สุขสันต์วันคริสต์มาสครับนี่ภาษาเลยบอกแกคีนะเลยมันยังฮะเนาะ
หวานอาหารคาว มีต้อนรับ
มันยังฮะเด
10 กว่าซุ้มนะเพื่อให้ทุกคนได้อิ่มกัน
้
อิ่มทั้งอาหาร อิ่มทั้งเสียงเพลงและตะกี้ผมพูดถึงการแสดงไปช่วง
เอออีกแล้วแหละปะเหรอ อือ
ไฮไลท์ของวันนี้ก็คือนะการมาเพื่อรู้ถึงความใหม่ของคริสต์มาสผ่านทาง
แม่มุกคีนี่ก็บอกกันเหรอ อ๋อแม่มุกคีอันนี้ก็กว่าละมาซะเหรอ
ศาสนาจารย์
นี่แม่มุกคี
อมรนะครับนะอมร
มาไม่สาธิ แม่มุกคีแย่ก็กว่าแม่แย่
ซึ่งเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ ก็ยังไงก็ขอต้อนรับพี่น้องไม่ต้องอายนะพี่น้องครับ
มาต่อยตะบักกูอ่ะกูดิแล้ว
เอานั้นเดินไกลไกลนะพี่น้องถ้าเกิดเดินไกลนะก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ได้นะครับ
แชร์เซฟ
รถยนต์ก็นะ
ครับสระกิตติครับ
ที่เหลือ นะนักอยู่
นี่ภาษาพระดูเนาะนี่มนตรีสระกิตตินะครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ที่เหลือนักนะ เพื่อที่พี่น้องบ่ต้องเดินไกล
การแรกเนาะต้อนรับทุกคนครับ
แต่บางคนรู้สึก ว่า
Merry Christmas to you all.
เนาะสุดยอดบางคนนี่
เป็นยังไงนี่นะ
ใจรักการง่ายๆนะ
เด้อ
แต่พี่จำมาเป็น
ขอเดินสักหน่อยนะเดินแล้วเกิดหิว
แกตาเลิกตัดโดนเด็ก
พอหิวก็ไปกินเต็มที่เนาะหน้าครับ
เด็กรอเลย
แกคิว
แก
ก็จะได้ก็ขอ
แปล
ให้คิดไว้ว่าแม่มอ
ต้อนรับที่ซุ้มทางเข้านะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไปตามซุ้มต่างๆ
คิวแปลนาสปีแล้วพวกก็เฮ พอเห็นน้องบ่าพุดอแวเล สว
นะที่ประกาศไปตะกี้นะลูกชิ้นทอดอาหารข้าวอาหารหวาน
บอกแก้วคิดเนาะ ก็ลืออาคือการเล่ให้โอมา พวกก็มาโด
ตบท้ายด้วยกาแฟและ
ดอแว
แต่ปะโดดูด้วยเถอะ
นะน้ำเย็นก็มีนะ
เม
แต่เมื่อกี้เมื่อกันทำไม
แล้วก็
ยาดำ
นะแต่ละจุดยังใครอยากกินเบาๆนะผ่านทางอาจารย์พรสวรรค์ก็นะเป็น
มาเนี่ยแฮวพาดา กัน
ครับผมครับ
ทีมงานคริสตจักรเบธาเนียนะได้เตรียมนะข้าวต้มมือหมูเฮานะครับข้าวต้มหมูเฮานะตามต่อไป
ผมครับ เออเอ้กูมองอีกเรื่องมันเล็ก
นะ บอกว่าโทษนะน้องไปจอดพิษนะ
มันเล็กกู เดี๋ยวมันจะยัง
ขอโทษ
แล้วมาอะไร
บริกรดูเลยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องนะ
กูบอกก็บอกเนี่ย
เขาต้องเช็คเพราะว่าทางเข้าออกเพราะว่าเขาต้องไปเอาสตรอเบอรี่เนาะ โอ้บริกรเช็คหน่อยนะลูกไปเช็คหน่อยนะเผื่อให้รถเพราะว่าถ้าจอดไปปุ๊บเดี๋ยวรถเข้าออกยากนะเนาะ
คนเยอะแยะเลยครับ สังคริสต์มาสทุกคนนะครับเนาะ
เพื่อที่ เราจะได้ นะมีความสุขผ่านทางเสียงเพลงของ
ก็ยัง
เขาเปิดหูเปิดตาฟังเพลง จากทีมงานนักดนตรีของ
ได้แล้วไม่ได้
อนุชนเขตบ่อแก้ว
ครับ
เชิญครับชมและรับฟังได้เลยครับ
นี่ ซ้ำอ่ะบอกพี่ได้
เพลงต่อไปเป็นเพลงเฮมเปรมปรีนะคะ นะคะแล้วก็แบบกอสโกเนาะ ใครที่ร้องได้เราจะร้องด้วยกันนะคะ ชื่อเพลงเบธเลเฮมเปรมปรีนะคะ ความหมายคือแบบว่า
ซุ้ม
ดีแล้วก็ลึกซึ้งมากนะคะใครที่ร้องไม่เป็นใครที่ร้องไม่ได้เราจะฟังความหมายของเพลงนี้กันนะคะ
อาหารครับ เก็บไว้ดี เออรับคนเรียนเล่นนี่นะ ผมไม่ทีนะ
ดังที่นอนเบธเลเฮมใครก็รู้ใครก็เห็น วันนี้